โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ตั้งอยู่เลขที่ 19 ถนนสายเอเชีย ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สังกัดเทศบาลนครแม่สอด กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้จัดตั้งโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วขึ้น เมื่อวันที่ 20 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2492 เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา จนถึงการศึกษาภาคบังคับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บนที่ดินจำนวนพื้นที่ 20 ไร่ 3 งาน 20 ตารางวา มีนักเรียนในเขตเทศบาลนครแม่สอด และนักเรียนนอกเขตเทศบาลนครแม่สอด ศึกษาอยู่จำนวนทั้งสิ้น 1,174 คน มีเด็กนักเรียนช่วงก่อนประถมศึกษาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 68 คน อนุบาลปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 จำนวน 287 คน ช่วงชั้นที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 มีเด็กนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 315 คน ช่วงชั้นที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 303 คน ช่วงชั้นที่ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 201 คน ที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของพนักงานครูเทศบาล ครูอัตราจ้างเทศบาล ครูผู้ช่วยสอนอัตราจ้างของโรงเรียน และแม่บ้านผู้ประกอบอาหาร รวมทั้งสิ้นจำนวน 50 คน โดยใช้หลักสูตรการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2544 และหลักสูตรก่อนประถมศึกษา ปีพุทธศักราช 2546 ปัจจุบันมีนายสิริกันทวงศ์ดำรงตำแหน่งรักษาการแทนผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวปรัชญารัตน์เพชรกำแหง เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางเกตมาศจินตนธรรม เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับประถมศึกษาตอนต้น นางยุพินนาคพันธ์ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับประถมศึกษาตอนปลาย นางสาวนิพาพร อินนากูล เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในระดับปฐมวัย มีนางสุรีพรขำสิริ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับปฐมวัย โดยแบ่งการบริหารแผนงานออกเป็น 4 งานได้แก่ 1. การบริหารวิชาการ 2. การบริหารงบประมาณ 3. การบริหารงานบุคคล และ 4. การบริหารงานทั่วไป ประกอบด้วยงานธุรการ งานกิจกรรมนักเรียน งานนอกอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลักสัมพันธ์ บวร ระหว่าง บ้าน วัด ชุมชน และโรงเรียน โดยมีปรัชญาการจัดการศึกษามุ่งเน้นยึดหลักคุณธรรม ปัญญาธรรม สามัคคีธรรม ภายใต้คำขวัญที่ว่า คุณธรรมประเสริฐ เป็นเลิศวิชา ชุมชนพัฒนา พลานามัยสมบูรณ์ โดยมีคติพจน์ที่ว่า คณุติธีรสัง ลังกาโร ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ มุ่งเน้นคุณธรรมนำความรู้ ดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บริหารจัดการสถานศึกษา ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในรากฐานทางการศึกษาที่ดีให้กับเด็ก โดยมุ่งเน้นพัฒนาการของผู้เรียน ตั้งแต่ช่วงชั้นก่อนประถมศึกษา เพื่อให้เด็กมีความพร้อมครบทุกด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และการปฏิบัติตน ให้สามารถก้าวสู่ระดับชั้นที่สูงขึ้นได้อย่างมีคุณภาพ การศึกษาของโรงเรียนได้มุ่งเน้นให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทำให้วันนี้โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษา ดังจะเห็นได้จากความสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามโครงการดังนี้ หลักสูตรนาอินทรีย์ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ถ่ายทอดผ่านทางรายการศิลป์แผ่นดินไทย ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย สทท.จังหวัดพิษณุโลก หลักสูตรเมาส์ออร์แกน นักเรียนสามารถถ่ายทอดผลการเรียน ผ่านการแสดงบนเวทีต่างๆ ของหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน กิจกรรมดุริยางค์ส่งเสริมนักเรียนให้เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบและความเสียสละ โดยเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริการกิจกรรมต่างๆของชุมชน กิจกรรมการจัดรายการวิทยุ นักเรียนได้แสดงออกถึงทักษะทางด้านภาษาและการสื่อสาร โดยผ่านทางสถานีวิทยุคลื่น DK Radio 88 เมกะเฮิรตซ์ กิจกรรมการป้องกันไฟในสถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากทางเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด กิจกรรมค่ายเยาวชนและเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนโดยได้รับความร่วมมือจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการลูกเสือจราจรโดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สอด กิจกรรมการอบรมเยาวชนเพื่อต่อต้านยาเสพติดและป้องกันโรคเอดส์โดยได้รับความร่วมมือจากกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอดและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด กิจกรรมค่ายเยาวชนรักโลกสีเขียวได้รับความร่วมมือจากศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 11 จังหวัดตากและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 โครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ 5 ได้รับความร่วมมือจากเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนโดยการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการในด้านต่างๆได้แก่ งานมหกรรมการจัดการศึกษาภาคเหนือครั้งที่ 9 ที่จังหวัดเชียงราย ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทการประกวดโครงงานภาษาอังกฤษในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นตัวแทนของทีมภาคเหนือเข้าร่วมในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นที่กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ประเภทงานประกวดงานประดิษฐ์แกะสลักผลไม้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 เป็นตัวแทนทีมภาคเหนือเข้าร่วมในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นที่กรุงเทพมหานครได้รับเหรียญทองประเภทการประกวดร้อยมาลัยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 การแข่งขันคนเก่งในโรงเรียนท้องถิ่นกลุ่มการศึกษาท้องถิ่นที่ 7 ประจำปีการศึกษา 2553 ได้รับโล่เกียรติยศผู้ทำคะแนนยอดเยี่ยมวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รางวัลที่ยืนยันได้ว่าโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมและส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณภาพดังปรากฏผลงานที่เด่นชัดได้แก่ รางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่นจังหวัดตากประจำปีการศึกษา 2551 รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับชั้นก่อนประถมศึกษาประจำปีการศึกษา 2551 รางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับชั้นประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2534 และรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2552 โล่รางวัลโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ 5 จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ประจำปี 2552 ถ้วยรางวัลพระราชทานการแข่งขันกีฬาภูมิปัญญาท้องถิ่น จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2552 ได้รับการคัดเลือกจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เป็นสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีการบริหารจัดการดีเด่น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา 2553 จากผลงานที่กล่าวมาทำให้เห็นได้ชัดว่า โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วในทุกระดับชั้น ประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษา ตามปรัชญาที่ว่า พัฒนาการเรียนรู้ มุ่งสู่โรงเรียนรางวัลพระราชทาน และจะยังไม่หยุดนิ่ง การพัฒนาด้านการศึกษาตามวิสัยทัศน์ปีการศึกษา 2555 ที่ว่า คุณธรรม นำความรู้ พัฒนาสู่มาตรฐาน สมศ.